มาดูผลงานของทีมเรือยาวสากลไทยนะคะสามารถประเดิมคว้าหนึ่งเหรียญทองและก็สองเหรียญทองแดงในศึกเรือยาวสากลชิงแชมป์โลกที่ประเทศแคนาดานะคะติดตามรายงานจากคุณพรชนกฉลาดแย้มค่ะ
เรือยาวสากลชิงแชมป์โลก สองพันสิบห้า ที่ Welland International Flat Water Center ประเทศแคนาดา วันแรกเป็นการแข่งขันระยะ สองพัน เมตร ซึ่งแข่งขันแบบปล่อยทีละลำห่างกัน สิบ วินาที เพื่อหาทีมที่ทำเวลาดีที่สุดคว้าแชมป์ ท่ามกลางกองเชียร์จากหลายชาติที่ร่วมชมการแข่งขันอย่างสนุกสนาน โดยไทยส่งสี่รายการเริ่มจากทีมผสม ยี่สิบ ฝีพายโอเพ่น ปรากฏว่าทีมไทยถูกปล่อยตัวเป็นลำดับท้ายๆ ทำให้เร่งสปีดลำบากแถมยังโดนตัดอีก สิบ วินาที หลังผิดกติกาแซงฝั่งขวา ก่อนสุดท้ายแล้วจะทำเวลา แปด นาที ยี่สิบเอ็ดจุดแปดสองศูนย์ วินาทีจบลำดับที่ ห้า พลาดเหรียญรางวัลไปอย่างน่าเสียดาย ขณะที่แคนาดาเจ้าภาพที่ได้ปล่อยตัวเป็นลำดับแรกคว้าเหรียญทองด้วยเวลา แปด นาที ศูนย์เก้าจุดสามสองหก วินาที แต่ไทยก็สามารถมาแก้ตัวได้ในรายการที่สองประเภทเยาวชนชายอายุไม่เกิน ยี่สิบสี่ ปี สิบ ฝีพายโอเพ่น แม้ต้องเสริมนักกีฬาหญิงลงพาย สาม คนเนื่องจากนักกีฬาชายไม่ครบ แต่ก็สามารถทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยม แซงทั้งญี่ปุ่นและสวีเดนทำเวลาเป็นอันดับหนึ่ง สถิติ เก้า นาที ยี่สิบเจ็ดจุดศูนย์ศูนย์แปด วินาที คว้าเหรียญทองแรกให้กับทัพเรือยาวสากลไทยได้สำเร็จ อันดับสองเยอรมนีและอันดับสามออสเตรเลีย
คุณผู้ชมคะหลังจากผิดหวังจากรายการแรกนะคะตอนนี้ทัพนักกีฬาเรือยาวสากลของไทยก็สามารถคว้าเหรียญทองแรกในศึกชิงแชมป์โลกครั้งนี้ได้สำเร็จแล้วนะคะเป็นยังไงบ้างคะกับความสำเร็จในครั้งนี้เหรียญทองแรกในศึกชิงแชมป์โลกครั้งนี้ครับ
ก็รู้สึกดีใจครับ แล้วก็ มันพูดไม่ถูกจริงๆครับแบบตอนเข้าเส้นชัยนี่มันแบบ น้ำตาจะไหลกับชัยชนะที่เกิดขึ้นครับ
ค่ะอยากจะบอกอะไรกับทางบ้านบ้างครับ
บอก รายการต่อไปก็เหลือระยะ สองพัน ชายล้วนนะครับเหลือยี่สิบสองช่วยส่งแรงใจแรงเชียร์ให้หน่อยนะครับขอบคุณครับ
เป็นยังไงบ้างคะวันนี้เหรียญทองแรก
ภูมิใจครับ ขอบคุณกำลังใจจากเมืองไทยนะครับที่ส่งมาให้พวกเรานะครับ ขอบคุณครับ
โอ้โหสุดยอดจริงๆนะคะสำหรับเยาวชน ยี่สิบสี่ ปีทีมชาติไทยนะคะจริงๆแล้วเป็นประเภททีมชายแต่ว่ามีน้องๆผู้หญิงมาร่วมทีมด้วยเนื่องจากว่านักกีฬาของเราไม่พอนะคะต้องปรบมือให้จริงๆค่ะสำหรับน้องๆค่ะเย้
ก็รู้สึกดีใจกับนักกีฬานะครับที่เราสามารถทำเหรียญทองแรกให้กับทัพนักกีฬาของเรือพายเราที่มาแข่งที่แคนาดาชิงแชมป์โลกในครั้งนี้ครับ ก็ในการแข่งขันในอีเวนต์ต่อๆไปก็เราก็หวังว่านักกีฬาชุดนี้จะทำสามารถทำผลงานให้ดีเหมือนกับอีเวนท์ที่ผ่านมาในรายการแข่งขันครั้งนี้ครับ
ยู ยี่สิบสี่ ปีถือว่าเป็นสายเลือดใหม่ของทีมเรือยาวไทยด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับเป็นสายเลือดใหม่ที่ทางสมาคมเรือพายมีความภาคภูมิใจที่คิดว่าจะเป็นตัวแทนให้กับรุ่นพี่ๆต่อไปในอนาคตอีกทีครับ
นอกจากนี้ไทยยังคว้าอีกสองเหรียญทองแดงจากประเภททีมหญิงสิบฝีพายโอเพ่นหลังทำเวลา เก้านาที ห้าสิบสองจุดสามศูนย์ วินาทีเหรียญทองเป็นของจีนและเหรียญทองแดงเป็นของไต้หวัน ปิดท้ายที่ประเภททีมชาย ยี่สิบ ฝีพายโอเพ่นระยะ สองพัน เมตรเช่นกันทำเวลา แปดนาที ศูนย์ห้าจุดเก้าเจ็ดแปด วินาทีเหรียญทองเป็นแคนาดาและเหรียญเงินสหรัฐอเมริกา ในวันพรุ่งนี้ทีมไทยยังมีลุ้นอีกสองรายการในระยะ หนึ่งพัน เมตรจากประเภททีมชาย ยี่สิบ ฝีพายทั่วไปและทีมผสม ยี่สิบ ฝีพายทั่วไปซึ่งจะแข่งขันรอบชิงชนะเลิศเวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบห้านาทีตามเวลาท้องถิ่นหรือประมาณเที่ยงคืน สามสิบห้า นาทีตามเวลาประเทศไทย พรชนกฉลาดแย้ม ThaiPBS รายงานจากเวลแลนด์ประเทศแคนาดา